อยู่กับเกม GTA V Online นะครับ กับผม Agen K คนเดิมเลยครับ แล้วก็คุณแขกรับเชิญครับ ใครเอ่ย
ครับผมตายสไลด์หนอนแล้วโอ้ ดูยกหน้าไอ้สัตว์ เอาไอ้เหี้ยกดผิด
<laughs> วันนี้เราจะมาทำอะไรผมตันทะเลนอน อ้าวเงียบ
ไปเลยสัตว์กดผิด
เงียบนี่คือ
กดผิดไงล่วงไปแล้วไง
ออกมาแล้วเว้ย
กลับมาอีกครั้งครับ
วันนี้เราจะแบบว่าอะไรนะมาป่วนแก๊งเนาะ
ใช่
แก๊งชอปเปอร์นั่นเอง ซึ่งผมว่ามันอยู่น่าจะอยู่แถวนี้ โอเค เตรียมปืนให้พร้อมเตรียมปืนให้พร้อม
ปืนพร้อมอยู่แล้ว
เดี๋ยวจะปืนนี้ไปครับวันนี้ นี่เลยนี่เลยปืนนี้เลย
โอ้โหรถมันดีรถมันดี
<laughs> เบิร์นยางนี้เบิร์นยางนี้ ดูว่าดูว่าดูว่าไอ้เหี้ยเนี่ย
เบิร์นข้างหน้าเบิร์นข้างหน้า
โดนชนน่าจะหาย แก๊งฮาร์เลย์นะครับ ว่าจะยังมีอยู่ไหมปกติน่าจะจอดอยู่เต็มเลยนะครับแถวนี้ร้านนี้ เฮ้ยมีเว้ย
แน่มี
มาที่เว้ยโอ้ยมึงฆ่าเลยเหรอ
อ้าว เดี๋ยวอีกคนนึงอ่ะอีกคนนึงไม่มามันจะขับมอเตอร์ไซค์มาปะ มันไม่ขับว่ะ
เฮ้ยมาแล้วมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์
ไปแล้ว ไหนอ่ะ โอ้โดนยิงไอ้สัตว์เดี๋ยวตายเฮ้ยมาแล้วมอเตอร์ไซค์มาแล้ว
โอ้ยโอ้ยมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย อ๋อแวนกวนตีนนะ
ไปไหนไอ้สัตว์มันมองหน้าเปล่า โอ้ยโดนยิงเยี่ยมยิงอะไรวะ ขอยิงยางหน่อย
โอ้ย
ไปแล้วเพื่อนผมโดนเหยียบ
โหดกันเกิน แล้วมันไปไหนแล้วอะ
ไปหาแล้วมั้ง
เฮ้ยแล้วตำรวจมาไงวะ
มาดิเรายิงอ่ะ
ไอ้กูไม่ขึ้นนะดาวอะ
กูขึ้นไง มาแป๊บ
เดี๋ยวมาแป๊บ โอเคโอเคคราวนี้เราต้อง save ตัวเองมาตาล ใส่ชุดเกราะแล้วครับ ใส่สูทแล้วใส่ชุดเกราะแม่งมันแปลกๆนะ
ใจเย็นๆเดี๋ยวขอใส่แป๊บนึง
นี่
นี่
โอเควันนี้เราจะไปทำอะไรต่อดี
เดี๋ยวปิดคิวหมวกก่อน มา
โอ้ย
โอ้ย
<laughs> รถคนไทยบินได้
ดีนะกูฝีมือเลยครับ
<laughs>
เอ้า
ไอ้
ไอ้เหี้ยดูคนเราเลี้ยวตัดหน้าไฟเลี้ยวไม่เปิดเลยดู ไอ้เหี้ย เลี้ยวก็เลี้ยวเฉยไม่บอกกูสักคำ
ไอ้สัตว์มันเปิดไฟเลี้ยวได้ไหม ไปไปไป
เดี๋ยวนะมึงขับบิ๊กไบค์มาเล่นแรลลี่เหรอ
แน่นอนแน่นอน
เอาไม่บอกกูเลยนะขึ้นบน
นำดินำดินำดิ
เอาตัวลงทางไหนกันแน่เนี่ย
นำดินำดินำนำนำเออ
น้ำแล้วหายด้วย
หายลงน้ำใช่ไหม เนี่ยโอ้โหมันเป็นวิถีแห่งไบเกอร์จริง
อ๋อไบเกอร์มันต้องครบทุกรสชาติ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ๆไปแล้วไปไหนแล้วอะ ไบเกอร์
ลงน้ำดิครับ
<laughs> ครบทุกรสชาติ
เดี๋ยววกกลับไปก่อนวกกลับไปก่อนมีวิบากอยู่ข้างหลังวกกลับไปก่อนวกกลับไปก่อน มีเอ็นโทมี่นะ เดี๋ยวไปเมื่อกี้กูเห็นอยู่คันนึงมีคันวิบาก
มา ไบเกอร์ครบทุกรสชาติ
หายไปไหนวะ นี่ไง
ไม่รู้กูยิงยางรั่วมานะ
ไอ้เหี้ยมึงยิงทำเหี้ยเลยอะ
อ้าวของกูนึกก็ไม่ใช้กูก็เลยยิงเล่น
ไม่แม่งเฮ้ยแบนวะยางหน้า แต่หน้าข้างหลังก็ได้มั้งไป
ไบเกอร์
เดี๋ยววิธีแห่งไบเกอร์โอ้ เดี๋ยวได้ล่วงอีกรอบ เอาออกมา
เข้าไปดูหน่อยไหมเข้าไปดูหน่อยไหม
เขา สายหน้าสายยุคหน้า
ไอ้กูกวนตีนมันไปแล้วนะ
เดี๋ยวนะมอไซค์กูดีมากเลยแต่เอาล่วงเลย
<laughs> โอ้มันไม่มามันไม่มาตามอ่ะ
เออใช่
ไอ้ตำรวจมาไว้เหี้ย
เรื่องของมือครับผมไม่เกี่ยว
โอ้ไม่เกี่ยวกันนะ โคตรรักเพื่อนเลยอะ
อะไรสนามบินเหรอ ควอเตอร์ไม้เปล่าสนามบินควอเตอร์ไม้เปล่าแข่งวิบากว่าโอ้วิบากแต่ขนาดมันไม่ได้แตะเลยอะ
วะ
โอ้แรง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  โอ้ยรถไฟเหี้ยรถไฟแล้วรถไฟเหินข้ามแล้ว
แม่รอดมาได้นะ
มันดีเลยแบบ แต่เวลาไม่ได้ถ่ายวิดีโอเมื่อกี้ อ้าวเฮ้ยบ้าน เปิดหลังหมดวิ่งรางรถไฟ เอา เพื่อน ไปเพื่อนไปนอนตรงนี้
ง่วงง่วงง่วง มันดึกแล้วมันง่วง
ดึกบ้าแล้วแดดออกเลย
เนี่ยดูความละเอียดของเกมเนี้ยเนาะอาจารย์แบบเรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างเรื่องไอ้เนี่ยอะไรนะ
รางรถไฟกู
ไอ้หม้อแปลงไฟฟ้ามันยังทำเลยเนาะดูดิ
ใช่ ดูขณะที่รางอีกท่อนไม้เป็นท่อนๆเลยเวลาเราวิ่งอ่ะ
ใช่ คือมันได้ยินเสียงแบบ
ดูการดู
ลูกระนาดเลยเนาะแบบกึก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  เฮ้ย
เพื่อนผมอีกแล้ว เพื่อนผมอีกแล้วใจเย็นอยู่ก่อน
เฮ้ยไอ้ถนนเส้นนั้นไปถึงไหนวะ มันเป็นวิถีทางไอ้ biker ไง
ไบเกอร์ยกหน้าเดียว
มันไปถึงไหนวะเส้นเนี้ย
จำไม่ได้ไม่ได้วิ่งตลอดที่ อ๋อสายหมอบสายหมอบ
เฮ้ย
สายยกเอ้าไอ้เนี่ยมึงเบรกทำไมเล่า
เฮ้ยอันนี้มันอะไรอ่ะเฮ้ย อันนี้มันคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้คุณตาย
ทำไมมันยิงกันอ่ะ
แกกูงงเลยจู่ๆกูโดนยิง
เออ ไอ้พวกนี้มันเป็นใครวะ
ตำรวจไล่ด้วย
ใช่ตำรวจไล่ด้วยงงมันเป็นใครอยู่ๆมายิงเรา
ไม่ได้กูขับผ่านเฉย สองดาวเลยนะ
เหมือนกันมันเป็นตำรวจหรืออะไรอะเจ้าหน้าที่ลับเหรอวะ FBI เหรอ
ไม่รู้จู่ๆขับผ่านเขาไม่ยิงกูเฉยกูงง
โอ้โหให้ข้างหน้า
ขึ้นขวาเดี๋ยวเราอยากบินเข้าไปมีทางบินให้เข้าไปป่ะ
ก็ตรงไปก็ได้เลยอะ
มันจะบินเหรอ
ลองดิอะ
บินป่ะ
เอาดิ
เดี๋ยวกูนั่งชาร์จก่อน
เฮ้ยเฮียเฮียเฮียแล้วเฮียแล้วเฮียแล้วไง
บินตรงไหนเนี่ยโทษไอ้สัตว์เบรก บินตรงไหนวะ
แล้วรถไปไหนแล้ว
เกือบแล้วเวลาเลือดหมดเลย
เกือบตาย รถบิน
เนี่ย มันไม่ทันเหินมันต้องแบบมีช่วงเหินอะต้องหาที่เหิน
บินตรงไหนอะไหม เหมือนในพวกนี้มันเป็นเจ้าหน้าที่รัฐนะว่าน่าจะเป็นแบบองค์กรแบบพวก FBI แน่เลยวะ
สงสัยวะเขียนแน่เลย ผมมันสายโหดผมมันสายโหด
ผมไม่มีเงินให้เก็บด้วย
เฮียดูคนเราผลักกูไม่เอาเงินเฮีย โอ้สามดาว
นำไอ้เหี้ยฮอมา
เอาเฮ้ยเอา
ไอ้เหี้ยยางมึงแตก
ยางแตกไอ้สัส
โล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 รถยางแตก ไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้ย
เฮียกูต้องใช้รถยนต์แล้วไอ้สัส มา เขาเดียวโอ้ยรถไฟมารถไฟ เรียบร้อยข้างแหงแล้ว
ไอ้เหี้ย
โอ้รถไฟขบวนยาววะ รถแห่
หนีขึ้นรถไฟไปแล้วเหรอ
ไม่ได้หนีขึ้นรถไฟ รถไฟมันอยู่ไอ้นี่พอดี
โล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 
มานี่มันแก๊งคุณนี่ครับ
เอาเลยยิงยิง
ไม่ได้
โอ้ยไอ้เหี้ยโดน
ล่วง
โหดเกิน เรานี่เป็นอะไรกันหลังรถไฟมากไหมเนี่ยพาร์ทแล้วก็หลังรถไฟ
ไม่รู้ตั้งแต่ part ที่แล้วเลยสัตว์ นั่นไง
<laughs>
นั่นไงดูล่วงเลย นั่นไงไอ้สัตว์กูว่าแล้วทำไมจู่ๆวุกก็ไปหา
งั้นมึงขี่กูซ้อน นี่ ใช้ปืนใหม่แม่งเลย มึง
ไอ้ยอ
เฮ้ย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 
อย่าไปกลัวอย่าไปกลัว อย่าไปยอม โอ้ย
ไอ้เหี้ย
เหี้ย
ไอ้สัส
มันคือว่ากูฆ่ามึงด้วยนะ อย่าไปกลัวอย่าไปกลัว อย่าไปยอม
อย่าไปกลัวอย่าไปกลัวอย่าไปหยองไอ้สัส
เดี๋ยว ไอ้เหี้ยตำรวจมาไงวะ ไอ้เหี้ยผมกดปุ๊บไอ้เหี้ยตำรวจโผล่เลยสัตว์
แม่งเฮ้ย
เบรกไม่ทันเลย ไม่ฉากนี้ใส่ภาพสโลว์ด้วย
มึงคนขับใช่ไหม
มีกัน
เฮ้ยกูคิดอะไรดีๆออกแล้วว่ะ
ว่า บอกเลย
พอเราถึงปุ๊บใช่ไหมมึงกระโดดกูกระโดดแล้วกูจะกดระเบิดนะเว้ย
โอเค
ตอนนี้ก็ภาวนาใหญ่กูกด G แล้วกัน
เอามาขึ้นด้านนี้ได้เลย
ได้
นี่กดจีนั่นตายหาทั้งคู่ นี่เราจะบินไปไหนครับผู้โดยสาร
ไอ้อะไรนะกลับเมือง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 เราไม่ไหวแล้วเราไม่ไหวแล้ว
กลับบ้านเก่ากลับบ้านเก่า
กลับบ้านเก่าเออ
แสงแดดเย็นตา
มันจ้ายิ่งกับหลอดซีนอนใช่ไหม
แน่นอน
เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะ
เสียงอะไรระเบิดเมื่อกี้
ใช่อะไรอะไรล่ะกูไม่ได้
ยางคือมันอยู่ซีโฟก็ยังแปะอยู่
แล้วอะไรอ่ะ
ไม่รู้ บินโฉบผ่านคืนไม่ผ่านเรือ โฉบเรือตอนคืน ดูตอนคืนไอ้ตอนเย็นเด็กหมอกลงก็
เฮ้ย
ปกติ
ไปโดดล้มไปที่เรือไหมที่เรือกูอะ แล้วเรือมึงอยู่ไหนเนี่ย
ก็คืออยู่ข้าง
เออเรือกูก็อยู่ข้างหน้าทำไมอยู่ที่เดียวกันวะ อ๋อคนละจุด
ไกลกว่า
แต่ของกูอยู่ตรงเนี้ย เดี๋ยวกูโดดเลยนะเว้ย
อย่าเพิ่งกดระเบิดนะไอ้สัตว์กูอยู่นี่
เออ
ไปกูโดดแล้วกดเลย
กดเลยนะ
กดเลย
ว้าวแล้วก็ไม่ได้กลางร่ม
ว่านี่เรือใคร เรือมึงเหรอ
อ้าวล่วงมาแล้ว โอ้โหไกลด้วย
อ้าวเฮีย ตรงภาพ
เอาเรือมารับกูที
เรือไปเรือใครเรือมึงใช่ไหม
ก็เรือกูอยู่นี่แม่เลยเออ
เรือมึงอยู่ข้างหน้าเรือกูอยู่นี่
ใช่เหรอ
เออ
ทำไมมันขึ้นชื่อเรือกูอยู่นี่ถูกแล้ว
อ้าว อ๋อถึงว่ามึงไม่ได้ใส่ไฟเรือนี่หว่า โอ้เรือยกหน้าเรือยกหน้าเป็นไงล่ะเรือยกหน้า
เอาที่สบายใจ โอ้ยให้ใส่ไฟเลยตาลแค่นี้ก็จนละ
อ้าว
<laughs>
ไอ้เหี้ยโดดไปกลางเจ็ตสกีอ้าวก็กูว่าล่วงอะไรวะ
ช็อตหนึ่งในล้านด้วยเมื่อกี้
แค่โดดแม่งกลางเจ็ตสกี
โอ้โหโคตรเทพอะ
USS Enterprise นี่มัน Star Trek หรือเปล่าวะ
ประมาณนั้นก็เรียนแบบ Star Trek สีอะขาวดำ
เนี่ยตอนกลางคืนมันสวยจริงเนาะแสงไฟในเมืองนี่แบบ
อืม มันจัดเต็มอะ
คือแบบสมกับที่รอคอยมาหลายปีอะร่วม 4-5 ปีแล้วเนี่ยกว่าจะได้เกมนี้ออกมา
ก็ครั้งสุดท้ายก่อนเกมนี้ที่เล่นก็คือ ถ้าเอาตามหลักนะ
GTA V GTA IV
San Andreas เด
เอ้ย IV ดิก่อนหน้านี้
ก็รู้แต่กูไม่นับไงเพราะว่ามัน map มันเล็ก
เออ อ๋อเป็นที่สุดที่สุดใช่ไหม กูเห็นฮอมึงไฟกระพริบไอ้นี่ด้วย เป็นฮอ ตึงตึงตึง
จอดได้เปล่า
ดีมากเลยที่ จะได้ มันฝีมือมันขั้นเทพอยู่แล้ว
โอ้ย
แหมเห็นไหมพอจะจอดปุ๊บเอาล้อลงมา
ไหนวะ อ้าว ทำไมตัวมึงมาอยู่นี่แล้วฮอมึงอะ
นี่ไง
อ๋อมันวาร์ป
พออยู่ข้างหลัง
มันวาร์ปมันวาร์ปมันวาร์ป
อ๋อเน็ตมึงเน็ตมึง
ตกใจตกใจ ผมเอ๊ะไอ้เอามันล่วงมาข้างล่างแล้วมันขึ้นมาได้ไงวะ โอเคครับเราก็ปิดคลิปกับภาพวิววูดนั่นเอง จากบนตึกที่สูงที่สุดของเมืองอะไรนะเมืองอะไรนะลอสซานโตสใช่ไหม
ลาซันโตสใช่ปะลอสซันโตสอะไรประมาณนี้แหละ
ประมาณนั้น
ประมาณ
เราจะติดเพื่อ
อ่ะมึงเห็นเหรอ
เอาเห็นดิ
หากไงแบบสักนิดสักนิด
อ๋อแบบจะระเบิดโชว์ว่างั้น
เออสักนิดนึงสักนิดนึง โดดกระโดด
โอเคครับ ก็หวังว่าคุณผู้ชมที่จะติดตามจะถูกใจคลิปนี้ มั้ง
มั้งด้วย
<laughs> มั้งดิก็ไม่รู้สิผิดพลาดทางเทคนิคหลายอย่างตั้งแต่ อย่างเยอะ โอเคครับก็รอดูรอชมกันนะครับว่า GTA part หน้าเราจะไปทำอะไรกันนั่นเอง โอเคครับ เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย
ครับสวัสดีครับ